เปิดภาพฟิตติ้งซีรีส์เจนนี่ กลางวันครับกลางคืนค่ะ แค่นักแสดงก็น่าดูแล้ว กลับมามอบรอยยิ้มและความสุขให้แฟนๆอีกครั้ง ซึ่งเป็นการรีเมคจากหนังยุค เก้าสิบ สู่ซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ ซึ่งจะออกอากาศทางด้านช่อง แปด นำแสดงโดย สิงโตปราชญาที่ต้องแต่งหญิงสวยหวานน่ารัก พร้อมด้วยนนนี่-ณัฐชา ภูมิ-ภูริพันธ์ ซาร่า-ชัชชญา เปรม แนน รัศมีแข นุ่น นัตตี้ ที่มาเสริมทัพความสนุกกับการแสดงโดยกอล์ฟ ธัญวรินทร์ ล่าสุดมีการฟิตติ้งเสื้อผ้ากันแล้ว งานนี้หนุ่มสิงโตถือว่าฉีกลุคพลิกบทบาทสุดๆ เพราะเจ้าตัวต้องแต่งหญิงสวมคาแรคเตอร์เป็นตัวละครเจนนี่ และแต่งเป็นชายชื่อเจนขวัญ บอกเลยว่าเกินคาดมากๆ จะเป็นยังไงลองไปชมกันค่ะ